สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมทีนะ วันนี้เรามาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรนะคุณผู้ชมในมือถือ ก็มาเล่นให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน แม้ว่าเกมนี้จะเล่นง่ายแค่ไหน เนี่ยคุณผู้ชมมันโดดสองต่อมันจะโดดสูงมาก มันโดดสูงเกินอะ เราไปเล่นกันเลย ก็อันนี้มาอยู่กับเซ็นอิตสึนะ ดาบนี่เขาเก็บรายละเอียดนะสีเหลืองด้วย ล็อกเป้า เสร็จ อุ๊ย เสร็จโจ ก็มาดิครับ ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นใครแล้วเซ็นอิตสึนะเฟ้ย ไหนอีกจ๊ะเจ้านก ไปกันต่อเลยเซ็นอิตสึ นี่แน่คุณผู้ชมมันกระโดดสูงขึ้นอะ กิ้ง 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 เจอเรา เอาไม่โดน ต้องกิ้ง กิ้ง กิ้ง ไกลกว่านี้ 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 มาทำไมฮะ คอขาด โอะ ก็มาสิ ดูท่าแล้วมันจะไม่ค่อยมีอะ ผมว่าถ้าเป็นทันจิโร่อาจจะแบบคนละแบบกันเลย ใช่ มันคนละแบบกันอะ เล็งให้มันตรง เตรียมตัว ระวัง ปัก หัวขาด มาสิ อยู่ไหนอีกเจ้านกน้อย บอกข้ามา กิ้งมันจะทำให้ไวขึ้นแล้วเนี่ย มาสิ เจ้าอสูร น่าจะใกล้ถึงแล้ว จะถึงแล้วแหละ นี่ไง ใช่หรือไม่ เฮ้ย อยู่ตรงบ้านร้าง เฮ้ย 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 ตรงบ้านร้าง ไปเร็ว เซนิสึ หลบ มันมีบ้านร้างด้วยอะคุณผู้ชม ดูดิ ก็มาดิโห วิ่งวน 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 ตั้งท่า โอ้ โอ้ บิน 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 แป๊บนึง ไปไหนแล้ว มาเจอข้าหน่อย หัวขาดซะ โอ้ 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 อยู่นู่นนั่นเหรอ คุณผู้ชม อันนี้คือมาเล่นแก้เบื่อนะ คือเบื่อ มันวิ่งช้า น่าจะมีแบบ teleport นิดหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ ทำไมอสูรมันอยู่ห่างกันจังเลย พุ่งอัดหน้ามัน จบไว้แค่นี้นะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย บอบอ